สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง Suksipsaam พี่ปอจะไปไหนคะเนี่ย <laughs> เราจะไปเที่ยวปราสาทกันโดยใช้เป็ดน้อยฟุ้งฟิ้งสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ เข้ากับบรรยากาศเจ้าหญิงน่ารักอย่างเรานะคะนี่ เจ้าหญิงก็ต้องไปปราสาทพระราชวังอะเดี๋ยวเราจะไปนะจ๊ะ ไปทางนี้ก่อนทางอื่นคนเข้าไปกันเยอะแล้ว แล้วก็จะไปทางนี้เลยจ้า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วิ่งแล้วมันเหนื่อยขอขี่เอ่อขี่เป็ดนิดนึง จะบอกว่าเป็ดมันน่ารักมากเลยอะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะเข้าทางนี้กันนะคะทุกคน เข้าทางไหนก็ได้มันมีหลายทางแต่พี่ปอว่าพี่ปอจะเข้าทางนี้ละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งพี่ปออยากจะเปลี่ยนเออปราสาทให้มันเป็นแบบหวานแหววสีชมพูแต่ดูจากสภาพขนาดแล้วโอ้โหรับรองอ้วกแตกแน่นอน ดูดิใหญ่มาก ใครทำได้นี่คือแบบ อือหือไม่รู้จะพูดยังไง ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าคือคงต้องว่างมากๆนั่นแหละ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย สุดยอดเลยอะทุกคนมันสวยมาก ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย คิดว่าต้องมีคนตกแต่งแน่นอนนะ ชัวร์ป้าบป้าบป้าบเลยอะเออ มันมีอะไรอัปเดตอีกไหมอะก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันต้องมีอีกแหละ มันต้องมีแบบว่าย่อยเข้าไปอีก ย่อยเข้าไปอีกเออ เดี๋ยวค่อยดู นี่เดี๋ยวพี่ปอจะมาให้ดูนะว่าอัปเดตบนโต๊ะอาหารเนี้ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลยอะ่ะ คืออัปเดตอะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คืออาหารใหม่มาโหยดูดิ น่ากินมากเลยอะทุกคน อันนี้อะไรอะสเต็กหรือเปล่าไม่รู้นะ น่ากินมากเลย บอกไว้ก่อนนะ ใครจะมาที่นี่ต้องพกตังมาเยอะๆนะ ติดตัวมา สองพัน นี่คือไม่พอแน่นอนอาหารแพงเวอร์อะเอ้ยอันนี้น่ากินนะทุกคน ข้าวหน้าห่ออะไรนะ <laughs> ข้าวหน้าห่อ ข้าวห่อไข่หรือเปล่าโอ้ยน่ากินมากเลยอะ่ะเออ พี่ปอก็ได้เงินมาประมาณ สองหมื่นนะ ไปหามาแถวแถวบ้านนั่นแหละ เยอะแยะอุ้ยดูดีได้กินเยอะมากเลยอะ่ะโอ้โหชอบเดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง อธิบายไปก็น้ำลายไหลไปหิวข้าวมาโอ้ยดูอันนี้ดิชอบมากเลยอะอะไรเนี่ยช็อกโกแลตเป็นอะไรเนี่ยไอติมเหรอ หิวเลยอะนี่อะไร โอ้โหของกิน โอ้ยหิว คือมันมีประมาณกี่อย่างอะแปดเก้าอย่างดูดิเยอะมากเลยอะให้ทุกคนหิวตามพี่ปอ <laughs> เราจะรีวิวอาหารกันนะคะทุกคนนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะมั่วเดาเดา มันมีชื่อบอกแหละแต่จำไม่ได้นะ ดูดิ โอ้โห เยอะมากเลยโอ้ยจะกินหมดสงสัยล้มละลายแน่นอนอย่างละพันห้าหรือสองพันนี่แหละ แพงอยู่ โอ้โห ข้างนอกก็แค่ร้อยกว่าบาทหรือเปล่า <laughs> โวยวายโวยวายตังไม่พอไง ตังไม่พอ เอามาสองหมื่นจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อผุอีก เออ ตังค์ไม่พอ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆหน่อยสิว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน อื้อหือ ใหญ่กว่าของเดิมอ่ะ เยอะมากเลย อันเก่ามันจะเป็นแบบว่า เป็นบ้านคนรวยใช่ไหม เออ เป็นบ้านคนรวยอ่ะ แบบรวยมากๆอ่ะ อันนี้คือพระราชวังเลยอะ นี่มันคือ มันคือวังเจ้าหญิงเลยอะทุกคน เดินวันหนึ่งอะพี่ปอก็งงเนี่ย เดินซ้ายเดินขวาเดินงงมากเลยอะ มันกว้างแบบไม่รู้จะกว้างไง โอ้ย ตรงนี้ตกแต่งไง ไม่ตกแต่งหรอก งง เอาทหารมาวางไหม <laughs> หรือว่าเอาดอกไม้มาวางปลูกเป็นสวน อืม เจ้าหญิงอะไรยังนึกไม่ออกเลยดูดิ เจ้าหญิงหลงวังจ้า หา หาวังตัวเองไม่เจอตอนนี้ก็คิดว่ามันมีอะไรบ้าง อืม โอ้โห ดูดิ พอหนีท่านพ่อท่านแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ <laughs> เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็มา <laughs> ลิเกมากเลยตอนนี้ โอ้ย เสด็จพ่อเจ้าหญิงแล้ว อันนี้เจ้าหญิงแล้ว เออ ใช่ เสด็จพ่อเพคะ โหย หญิงหาทางกลับห้องไม่เจอค่ะ <laughs> หญิงหาทางกลับห้องไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห หญิงเสียงเหมือนกระเทยมากเลยค่ะตอนนี้ โอ้ย ดูดิ ตรงนี้ไปไหนเนี่ย เออ ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้คืออะไร ไปไหนอะ อ๋อ ทางออก เราจะหนีออกจากวัง อื้อ น่ารัก ใช่ไหม เฮ้ย เหนื่อย อันนี้ก็ไม่รู้มาอยู่ตรงไหนแล้วนี่ ที่รับประทานอาหาร และนี่อะไร โอ้ย ห้องอาบน้ำหรอ โอ้ย เจ้าหญิงต้องอาบที่นี่ เจ้าหญิงต้องอาบน้ำที่นี่ มันดูสดชื่นและอลังการมาก สำหรับใครที่เล่น iOS อ่ะ iPhone อ่ะ คือมันยังไม่อัปเดตรอก่อนนะคะทุกคน เห็นใจมากเลยอ่ะ ดูเพื่อนๆ ดูพี่ปอไปก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ดูพี่ปอนั่นแหละ <laughs> และอีก สามสี่ วันเจอกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตเร็วหรือเปล่า ใคร เอ่อ เล่น iPhone พิมพ์บอกพี่ปอด้วยว่ามันอัปเดตกี่วันมันถึงอัพ บอกด้วย อ้อยดูสิ นี่ ฮ่า มีโต๊ะนั่งเล่นชมนกชมไม้ ละครเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องเนี้ย เรื่องอะไร เจ้าหญิงอะไร เจ้าหญิงอะไรคะทุกคน อืม นั่นน่ะสิ เจ้าหญิงอะไร มีน้องๆบางคนพิมพ์มาบอกว่าพี่ปอคะ นางสิบสองนะคะพี่ปอ โอ้โห เจ้าหญิงคนเดียวก็แบบว่าไม่ไหวแล้วว่า ให้มีนางสิบสองด้วยอะทุกคน แล้วแบบว่ามีห้องนอนกี่ห้อง ใครสำรวจแล้วพี่ปอสำรวจแล้วนะ เจอห้องเดียวเองอะ หรือว่ามีอีกอะ คือเดินแล้วงงมากเลยอะ ขนาดบ้านหลังเล็กๆพี่ปอ <laughs> พี่ปอยังเดินหลงเลยอะ แล้วนี่หลังใหญ่โตมโหฬาร พี่ปอจะไม่หลงได้ไงอะ เออ คือแบบวนแล้ววนอีกนะ สงสัยต้อง mark ไว้ก่อน ตรงนี้นะ mark แล้วพี่ปอ พี่ปอเดินแล้วนะคะ ตรงนี้ เออ อะไรแบบนี้จะได้ไม่หลงนะ มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ ใครรู้บอกด้วย ใครคือแบบว่ามาแบบทะลุทะลวงแล้วบอกด้วย โอ้โห บันไดเยอะมากจ้ะแม่จ๋า บันไดเยอะมากจ้า นี่ถ้าพ่อเรียกทำไงอะ เออ ใบเฟิร์นมาหาพ่อที่ห้องอาหารหน่อย โอ้โห ด่วน โอ้โห ด่วนของพ่อนี่คือ เออบอกขอตอนเช้านี่คือกว่าจะถึงห้องอาหารนี่คือตอนเย็นอะไรเงี้ย <laughs> เออสงสัยเจ้าหญิงชีวิตเขาจะลำบากไหมอะทุกคน นั่นน่ะสิ เออเดี๋ยวเราจะไปนัดกันเจ็ดโมงเช้านี่ต้องตื่นแต่ตีห้าเลยนะทุกคน อาบน้ำแต่งตัวออกจากห้องแล้วก็เดินอย่างเงี้ย โอ้โห คือใหญ่มาก ดูดิสวยงามอลังการ เห็นปะ เออ นี่ แต่โชคดีนะ มีไอ้นี่ด้วย พี่ปอก็ไม่รู้ว่านี่เขาตั้งใจจะให้เป็นสวนสนุกหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นวังหรืออะไรอะแต่ก็ขอแบบเอามาเป็นวังแล้วกัน เออ ใช่ สวนสนุกมันไม่มีอะไรให้สนุกอะตรงเนี้ยไม่ฮี่ปีนปีนอันเนี้ยคือแบบว่าดีมากเลยนะ เราจะได้ชมแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างไง เนี่ยเห็นปะเขาจะให้ดูหมดเลยว่ามุมสูงมันเป็นยังไง โอ้โหนี่ตอนแรกเราก็คิดว่าขับเก่งไม่ใช่จ้าเขาบังคับให้ โอ้ยสวยงามนี่เว้ยโอ้โห ตรงนี้เคยไปหรือยังอะ เออนั่นน่ะดิเดินงงมากเลยอะตรงไหนไปมั่งเราก็ไม่รู้นี่หอคอยอะไรหอคอยงาช้างเหรอ โอ้ยสุดยอด คนคิดนี่เขาเก่งเลยเนาะมีน้องๆถามว่าพี่ปอสร้างเกมนี้เองเหรอโอ้โหถ้าพี่ปอสร้างเกมนี้เองได้นะรับรอง พี่ปอจะใส่เอ่อทุกอย่างลงไปในเกมนี้เลย พี่ปออยากจะให้มีตัวละครเพิ่มอ่ะนักเรียนอยากให้นักเรียนเพื่อนพี่ปอเปลี่ยนทรงผมได้ใช่ไหมอยากให้มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยากให้มีเอ่อห้างอ่ะอยากให้มีร้านเยอะๆอยากให้มีแบบเยอะมากอะถ้าพี่ปอสร้างเกมนี้นะรับรอง อันนี้พี่ปอจะซื้อพลุจากไอ หมีน้อยน่ารักตัวนี้นะจ๊ะทุกคน ซื้อพลุได้นะ น่ารักมากต้องมีต้องมีตังค์เท่าไหร่ตะกี้สองพันหรือเปล่า อืม นั่นน่ะสิ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันแล้วดีกว่า ไปนอนฝันว่าครั้งหน้าเขาจะอัปเดตอะไร <laughs> นั่นน่ะสิ อยากให้เขาอัปเดตแบบเยอะๆเยอะๆเลยอ่ะ เออ เสื้อผ้าหน้าผมเอาใหม่ๆอีกได้หรือเปล่าอ่ะ อยากได้มากเลยอ่ะ เออ เบื่อแล้วชุดเนี้ย นะ ไปจ้า โอ้ยหมีน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบ โอเค อีน่ารัก